ครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตร เขาจะมานึ่งไก่นะครับ นี่นะครับเขาจะนึ่งเป็นตัวเลยนะครับ เราต้องหั่นชิ้นนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นไก่บ้านนะครับ แต่ว่าไก่ตัวนี้ขามันหายไปแล้วครับ เพ <laughs> ราะชีวิตคนบ้านนอกกินคนเดียวนะครับ กินจะหมดหมด เราจะทำแค่ครึ่งตัวนะครับ ครับเครื่องปรุงนะครับ เราจะเอาไปมักกับไก่นะครับ เราจะใจซึ่ง นึ่งนะครับ ที่ซึ่งเออไหซึ่งนะครับ นี่นะครับ เม็ดผักชีนะครับ เป็นเครื่องเทศนะครับ นี่ปีพวกมะแข่นนะครับ ใส่ขมิ้นเยอะๆนะครับ ก็มีกระเทียมนะครับ พริกแห้งข่านิดหน่อยนะครับ ตะไคร้นะครับ นะครับกะปิ หอมแดงนี่เขาเขาบ่ใส่นะครับ เราไม่ใส่นะครับ เพราะว่าเขาจะนึ่งนะครับ ครับเราจะทำน้ำพริกแล้วนะครับ ครับก็มีส่วนผสมคือเกลือนะครับนี่นะครับแค่นี้นะครับ เราจะทำน้ำพริกนะครับ ครับน้ำพริกขนาดนี้นะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ใบมะกรูดนะครับ โขลกกับรากผักชีนะครับ ครับโขลกลงไปเลยนะครับ ครับ ทีนี้เอาน้ำพริกนะครับ ใส่กระมังไว้นะครับ เราจะปรุงรสสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังขาด ซีอิ๊วขาวนะครับผงชูรสรสดีนะครับ นะครับลองสักกำนะครับ ครับแล้วก็เอาไก่นะครับ เดี๋ยว ไก่ใส่ลงไปกันเลยนะครับนะครับเราจะใส่ซีอิ๊วขาวครับรสดีผงชูรสไปเลยนะครับ ครับใส่เลยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ รสดีนะครับ ปรุงติดน้ำพริกนี่ก่อนนะครับ ผงชูรสนะครับ นะครับเดี๋ยวเขาจะมักในไก่เลยนะครับ ประหยัดใจมือนะครับ นี่นะครับต้องแหล่เอาแบบนี้นะครับ เอาเครื่องนะครับ อ่า ชโลมทั่วทั่วตัวเลยนะครับ เราจะนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ เราจะทำ น้ำซุปด้วยนะครับ อยากให้มันเข้ากับมีด แหล่ๆน้อยนะครับ เฉือนเฉือนเนื้อนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ พริกชโลมนะครับ ลองครับกลิ่นหอมแน่นะครับ แล้วจะมี ผักชีฝรั่งนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ไปตัวนะครับ ในตัวไก่นี่นะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้เอาใส่นะครับ ผักชีฝรั่งนะครับต้นหอมผักชีนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับขยำขยำเลยนะครับใช้มือเลยนะครับ อ่า ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆก็ได้นะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับครับเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งนะครับ ก่อนนึ่งเดี๋ยวเราต้องปรุงน้ำปรุงเอ่อน้ำน้ำซุปก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับ เอาไก่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ทั้งตัวเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องนี้นะครับเอาไปโปะ เดี๋ยวน้ำนะครับ มันจะไหลลงไปหาน้ำซุปเราเองนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อ่า ไม่ตองเขามันต้องห้องก็ได้นะครับ ครับเราจะปรุงน้ำซุปแล้วครับ ครับน้ำซุปของเรานะครับ ผมหัวใหญ่ใส่ไว้หน่อยนะครับ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำเยอะๆเลยนะครับ เพื่อไก่มันจะสุกนะครับต้องเอาน้ำไปกินได้นะครับ น้ำน้ำที่ใช้บริโภคหรือใช้กินนะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับรสดี ให้มันหวานนะครับ น้ำซุปเราจะนึ่งแล้วก็ ให้น้ำในไก่นะครับ <coughs> หยดลงมาเลยนะครับ รสนะครับ ผักเดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะครับผักป้อมใบหอมต้นหอมผักชีนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปตั้งหม้อเลยนะครับ เราให้น้ำเดือดแล้วเอาไก่ใส่นะครับ ครับอันนี้เราจะนึ่งนะครับกับเตาถ่านนะครับโอ้สุดยอดเลยครับไก่นึ่ง นะครับน้ำซุปเราปรุงแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับเอาไก่ไว้ใส่นะครับ ครับใส่รากผักชีหน่อยนะครับรากผักชีทุบ อ่าปรุงน้ำซุปให้มันหวานนะครับ ให้เราคอยมันดูน้ำนะครับถ้าน้ำแห้งก็เติมได้นะครับ นึ่งไก่นะครับมะเขืองนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรของชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับผม ครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับไก่ใส่ไปเลยนะครับอืม นะครับ ใส่เป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวให้น้ำนะครับยดลงไป ในข้างล่างนะครับ เราจะซดน้ำซุปนะครับครับผม ฝาปิดไว้เลยนะครับ อ่าก็นี่ก็มันดูไฟนะครับดูน้ำว่าแห้งหรือเปล่านะครับ นะครับ ไก่ทรงเครื่อง ไก่นึ่งทรงเครื่องนะครับ ครับนึ่งเตาถ่านนะครับต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ อ่าเปิดดู อืมกลิ่นหอมแล้วนะครับ แต่ต้องมันเมินหน่อยนะครับ น้ำมันดูน้ำด้วยนะครับขวดน้ำมันแห้งนะครับ ครับ ครับ ถ้าไผ่แบบมีซึ่งแบบอี้นะครับเข้าใจแบบซึ่งแบบพ่อแม่พี่น้องเจ้าอีสานเป็นตีเปิดนึ่งเข้าก็ทำได้นะครับ นี่นะครับ งอนนะครับ มันมาดูหน่อยนะครับ ใช้เวลาหน่อยเนอะหืมกลิ่นหอมสุดยอดเลยนะครับ เครื่อง โอ้โหนะครับ ลองไปทำดูนะครับ แหมใครเข้ามาติดตามใหม่นะครับ เข้ามาดูใหม่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับเออขอกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ได้ทำกับข้าวแบบสูตรเมืองเมืองบ้านๆตั้งเหนือนะครับ ให้ดูทุกวันทุกวันนะครับผม วันนี้เราก็ทำนึ่งไก่นะครับมักเครื่องนึ่งเป็นตัวเลยนะครับเราบักกกชิ้นนะครับ ครับผม ครับ นึ่งไก่นี่ต้องใจเวลาหน่อยนะครับเนาะแต่มันจะหอมนะครับนี่นะครับทานเดี๋ยวเราลองทานมัน เหลือสักน้อยก่อนนะครับตอนนี้ทานยังแห้งอยู่นะครับ อ่าใจเย็นๆนะครับกินของอร่อยอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับผม ครับจะเปิดดูนะครับ อือเห็นเลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆโอ้โหสุดยอด ครับเวลานึ่งต้องพอน้ำในหม้อนึ่งด้วยนะครับ แห้งก่อนนะครับ โอ้โอเคครับ เยะน้ำซุปนะครับเราจะทำน้ำซุปตัวนะครับนี่ ครับ เดี๋ยวก็ได้แล้วครับแป๊บเดียว ครับตอนนี้คงจะได้แล้วนะครับ เราจะยกมาเลยนะครับเอามาชิมดูนะครับอ่าว่าสุกหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ไก่ อ่าทรงเครื่อง นึ่งเป็นตัวเลยนะครับนี่นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะตักน้ำซุปมานะครับมาลองดูนะครับอร่อยขนาดไหนนะครับ ครับนี่นะครับน้ำซุปเราต้องเอาเครื่องนะครับ ที่เหลือนะครับ มาใส่นะครับ ชิมดูนะครับว่า จืดก็นะครับรสชาติได้หรือยังนะครับ หรือเติม รสดีผงชูรสไปด้วยก็ได้นะครับไม่มีใครว่านะครับนี่นะครับ น่ากินนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ต้นหอมผักชี อืมนะครับนี่นะครับ น้ำซุป ชิมดูนะครับ ให้ ใครชอบรสชาติไหนก็ใส่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะครับ ไก่ นึ่งนะครับทรงเครื่องนึ่งนะครับ เป็นตัวเลยนะครับ ครับจะฉีกนะครับ ชิมดูนะครับ อืมสุกหมดแล้วนะครับ ดูไก่เอานะครับ ถ้าไก่ ไม่ค่อยเหนียวก็นึ่งไม่ต้องนานนะครับ นี่นะครับ เนื้อสุกหมดแล้วครับ ครับผม จิ้มน้ำพริกให้หน่อยนะครับ จะได้รสชาตินะครับ นี่นะครับ ทำกินที่บ้านนะครับ อร่อยนะครับ อ่าลองทำดูนะครับ สูตรของชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ห่อหน่อยนะครับ อืมหอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับ กลิ่นขมิ้นนะครับ สด น้ำซุปตัวนะครับ อ่าเป็นกับข้าวเป็นกับแกล้มได้นะครับ อืม ลองทำดูนะครับ ไก่นึ่งทรงเครื่องหมักเป็นตัวเลยนะครับ ง่ายดี เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ชีวิตคนบ้านนอก <coughs> จดกับกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ นี่นะครับ มีสูตรอาหารเหนือเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็ได้มาแนะนำไก่นึ่งทรงเครื่องนะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ แนะนำสูตรไก่นึ่งทรงเครื่องนะครับรับรองอร่อยนะครับ ครับผมชอบวะครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดแชร์นะครับและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ หรือกดติดตามเพื่อชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ